แต่ อุ้ยแม่ พ่อทำท่าจะเตะแม่เมื่อกี้
มนต์แห่งผนึกจันทรา
ตัวนั่นแหละ แม่เอาได้ดิแม่ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Parkmalody นะครับผมวันนี้ทุกคนสังเกตไหมนี่เราอยู่ที่นี่สระว่ายน้ำนะฮะเดี๋ยวเราจะมาว่ายน้ำกันไม่ต้องห่วงว่าเรื่องของความแบบส่วนตัวอะไรเงี้ยบางคนอาจจะมองว่าสระว่ายน้ำมันเป็นที่ห้ามถ่ายซึ่งผมก็คิดอย่างนั้นแหละแต่ว่าเราเลยเลือกเวลาที่มันดึกมากๆเพื่อให้มีแค่เราเห็นใครอะไรเงี้ยเราจะพยายามไม่ให้เห็นแล้วกันไม่มีใครเลยเงียบมากถือว่าดีมาก นี่ เฮ้ยผมก็เริ่มมีพุงผมเริ่มหายเมื่อก่อนผมพุงป่องเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนชุดก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาออกกำลังกายนะครับผมไปนี่ เฮ้ยชุดอะไรของคุณเนี่ยไหนขอดูชุดหน่อยดิ
ปิ่นดูใส่เกงในกับร้าน
นี่เฮ้ยใส่ชุดนี้จริงเหรอ
เกงในกับร้านป่ะน่ะ
เล่นเหรอ
ใส่ดิ
ผมขอเปลี่ยนชุดแป๊บนึงนะ <laughs> เบกไอ้เหี้ย อ่ะเปลี่ยนชุดแป๊บนึงแต่ อุ้ยแม่ พ่อทำท่าจะเตะแม่เมื่อกี้ พ่อทำท่าแบบจะเตะแม่ พ่อทำท่าเตะแม่เลยแม่เดี๋ยวแม่คอยดูคลิป พ่อทำท่าจะเตะแม่เลย อุ้ย นี่อ๋อแกกล้าเหรอ <laughs> คลิปนี้นะครับผมก็จะเห็นความอ้วนของทุกคนอย่างแท้จริง เป็นนางฟ้าเลยอะสวยเหรอมีปีกครับเฮ้ยไอ้เต้า
กางเกงในเธอเนี่ย
ใช่ชุดว่ายน้ำเขาเอง
มนต์แห่งผนึกจันทรา จงสำแดงฤทธา
เปิดชุดบ้านตรงข้ามไปเลย เอาละครับทุกคนวันนี้เราจะมานำวอร์ม มาค่ะทุกคนฟังนะคะอันนี้คือนำวอร์มก่อนจะลงนับ1 ถึง 10,000 โอ้ย เดี๋ยวไป
ถึงมือ
ไปเหยียดนะคะ มาทุกคนดูนะ อะไรลุกขึ้น นี่เป็นแค่นี้เอง
ไม่ใช่หน่อยจริง
มา อ่ะ แค่ไม่ทำทุกคนทำแบบนี้ทำตามผม ยกขึ้นแบบนี้นะ บิดซ้าย เดี๋ยวเขาทำอย่างเงี้ย บิดตัว นั่นแหละ นี่คือตัวอย่าง
เฮ้ยขาดใจ
นี่คือตัวอย่างที่ถูกต้องของการวอร์มร่างกาย
ถ้ามือถือได้ยินเสียง
อ่ะ
ดังกรอบเลย เราต้องล้างตัวก่อนนะ
เดี๋ยวเปียกหมดใช่ไหมล่ะ
ใช่ เดี๋ยวเปียกหมดไม่ได้ถ้ามาสระว่ายน้ำอ่ะเราต้องล้างตัวก่อนเราจะให้ตัวเราเปียกก่อนไม่ได้
นี่ พี่เป๊กมึงจะบ้าหรือเปล่าล่ะ ทางนี้ เนี่ยพออาบมาแล้วก็สบายใจหน่อย
ผมขอ เที่ยวได้แบบ
เย้จริงเหรอหนาวเหรอ
หนาว
ไม่ต้องลงอ่างนะในตาอุ่นในตาอุ่นอุ่นไหม
โอ้ ทุกคนสระใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ระวังตะเลิดไปโดนสตันเลย ผู้ใหญ่เล่นได้เหรอให้เด็กเล่นได้เหรอ
การตรงนี้มันมีแสง
ฮะให้เด็กเล่นหรือผู้ใหญ่เล่น
ได้ไหนแม่นะ
พาแม่มาทำอะไรเนี่ย
หนาวหนาวหนาว
ในนี้อุ่นแม่ข้างล่างอุ่น
โอ้ยน่ากลัว
ปล่อยมือ
เพราะเดี๋ยวก่อนพ่อไปดูฝั่งนี้เดี๋ยวแม่หลุดโค้งหัวทิ่ม
ปล่อยเลยปล่อยมือ
ไม่เอาหัวเปียกนะ
เฮ้ยดูพ่อดูพ่อ
พ่อ
มีจะพูดอะไร
มึงพ่อน้ำหมดอ่ะ โอ้พ่อมัน แต่พออยู่ในอ่างแล้วอุ้มแม่สบายเลยเรื่องของเรื่องอ่ะแม่เป็นคนที่กลัวน้ำมากแล้วยิ่งมีข่าวแบบแม่ยิ่งหลอนน้ำเลยแล้วเราอยากพาแม่ไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนกับว่ารอบเนี้ยพามาแบบว่าให้ชินน้ำไว้ก่อน
ใช่
เหมือนเด็กน้อย
อ่ะวันนี้
แม่ว่ายน้ำไม่เป็น
ดูดิพ่อกับพี่เป๊กกับใครจะแข็งแกร่งกว่ากัน
เพลงต้องอุ้มปาร์ค เดี๋ยวใครอุ้มใครนะ
พี่เป๊กอุ้มป๊าพ่ออุ้มแม่
แล้วพ่อ แม่ไว้ใจพ่อเปล่า
ไอ้บุญ
แม่ต้องทำท่าแบบ
เดี๋ยวมันจะฉวยโอกาส
ข้ามแม่เหรอ
เออ
ดีนะ มา
ในเรื่องไปจากตรงไหนไปตรงไหนครับเนี่ยเขา
บอก
ไม่อยู่ฝั่งนู้นแล้วเข้ามาถึงตรงเนี้ยจะได้เห็นได้ชัดว่าใครถึงก่อน
ได้ได้ หนึ่งสองสาม
ไป ทำไมเรา
ไปเลยไป
ไป แล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแม่ตัว เฮ้ยผม
สระแถวนี้มันจะมีแบบว่าบ่อเด็กบ่อผู้ใหญ่น้ำลึกน้ำไม่ลึกอย่างตอนนี้เขาบอกว่าสูงประมาณ 140 เซนนะทุกคน
เป็นจำได้ที่เรามา เราเคยถ่ายที่เราเคยพยูนอะไรจำได้ไหม
ประมาณนี้
ที่ถ่ายคลิปพยูนแม่เป็นพยูนอ่ะ
ไม่มันก็เข้าเดิมไม่ใช่เธอสระเข้าเดิมใช่ไหม
หมายถึงบูรณะ
โอ้โหเชี่ยอะไร
บูรณะใหม่
ลึกลึกลึกอันนี้ให้ปล่อยกัน
อ๋อที่เขามีลูกกรงกั้นห้ามออก
นี่ข้ามมาข้ามมาแล้วก็เกาะไป
นี่ไงสระเด็กอยู่ตรงนี้
เรียบไปเกาะ เหมือนพาเด็กน้อยมา น้องนีแล้วลูก
อย่าหลุดมือนะลึกนะ
ที่อะไรเขาสิ
มาทางนี้น้องนี
ขาไม่ถึงอยู่
2 เมตร2 เมตร
กี่โมงแล้ววะเขาจะปิดยังวะ
ไหน
ยังปิด3 ทุ่ม
ระดับความลึก160
งามล็อก ป้าให้พ่อขี่หลังพี่ให้แม่ขี่หลังโอ้ยยี่โคตรโกง โกงชิบหายไงมาดิ
มืออะไรดีแล้ว ได้อยู่นะ
ได้
อย่าไปทำไม พ่อมึงอะ
นี่บอกแล้ว เฮ้ยรู้สึกดีอ่ะได้แกล้งพ่อกับแม่ ได้ว่าเจ๊ว่าป้าคุณขี่หลังพี่เปล่า
เอานี่มานี่
อ่ะไปบอกไม่ใช้มืออ่ะไม่ใช้มือ ไม่ใช้มือนะ
ไอ้นี่หลุด
แม่ทำแม่ทำ
หลุด
เนี่ยไอ้ป้ามาขี่พ่อแม่ขี่ไอ้เบ๊
ได้
อย่างเงี้ยมันจะมีแรงแกล้ง
มา
หนึ่งสอง
เฮ้ยอย่าเข้าแม่ แม่ แม่ แม่อย่าพยายามนะแม่ แม่เอาให้ได้แม่ ดึงหัว แม่ดึงหัว ดึงหัว
จับมือมาเร็วจับมือมาเร็ว
ไอ้ป้ามึงห้ามใช้มือแม่ใช้คนเดียว ใช้แม่ใช้คนเดียว
แม่เอาให้ได้ดิแม่
ไอ้แม่จม ชนะ
ผมอยู่ทีมใครผมก็ชนะหมดอ่ะ
ที่หามึงพ่อมึงก็โกง
ทุกคนสังเกตไหมนี่คือข้อเสียของการไม่ออกกำลังกายเห็นไหมทุกคนดูสภาพแต่ละคนแล้วดูสภาพผมเห็นไหม เห็นไหม เชี่ยเบค ทุกคน ตึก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 อย่างนี้เลยอ่ะ
เหนื่อยเหรอ
ได้ลองจับผมมาดิ ธรรมดามาก อันนี้คือแบบว่าเหมือนจะดีดออกมาข้างนอกแล้ว เนี่ยเห็นไหมนี่คือข้อเสียของการไม่ออกกำลังกาย
พอแล้วพอแล้วไม่เอาเดี๋ยวช็อกเดี๋ยวช็อก นู่นนู่นมึงดู
หรือว่าอีกเรื่อง
ด้วย
โอ้ยโหดีอยากแข่งดำน้ำวันนี้
รักนะ
ก็ฝากไว้แค่นี้นะสำหรับคนที่
นี่ไง
อยากออกกำลังอะไรอ่ะ
เราไปคลิปอยู่แต่คนที่อยากออกกำลังกายนะครับก็
ก็จะจุ๋ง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 
ไปหาออกกำลังกายที่บ้านอันนี้ถือว่าก็เป็นกิจกรรมครอบครัวอย่างหนึ่งนะครับก็ให้พ่อแม่ได้ออกกำลังกายบ้างได้ใช้ความจำบ้างอะไรเงี้ยเราพยายามหากิจกรรมที่แบบว่าให้พ่อแม่ได้แบบ
ใช่ มึงพูดเหมือนพ่อแม่มึงตอนนั้น70 กว่า
ไม่แต่เขาไม่ไหวจริงดูสภาพเขาดิ นี่ดู3 คนแบบไปแล้วอ่ะ
ใช่ถ้าใครไม่อยากให้พ่อแม่ไปเล่นที่นะครับ ให้พาทำกิจกรรม
ฝึกซ้อมบ่อยๆนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ช่อง
ใช่
Parkmalody แล้วก็ช่อง pexguylife นะครับไว้เจอกันใหม่เพื่อบางคนมีคอนเทนต์อะไรที่อยากให้เราทำที่นี่ก็บอกได้นะครับเดี๋ยวเราจะเอามาทำนะครับขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
และนี่คืออภินิหารแม่นีลอยน้ำนะฮะ นี่
ต้องสวดอะไรก่อนเปล่า
เอาละ
นี่ศักดิ์สิทธิ์มาก
เฮ้ยฟาร์ก สาธุบุญแม่นีลอยน้ำนะฮะ
แต่อย่าให้เขาขำนะครับ
เขาข
ไม่งั้นเขาจะจมทันทีเพราะว่าสมาธิเขาเสีย
ึ้นอืดมาหลายวันแล้วนะฮะตรงนี้เกือบจมแล้วครับนี่นะครับ
หายใจออกไม่ก่อนจมเหมือนกัน
เห็นไหม เห็นไหมทุกคนเห็นไหม เห็นไหม พอเขาหัวเราะปุ๊บสมาธิเขาจะเสียทันทีอะไรเงี้ย
ก็จะไปพูดอ่ะ
ไม่เอาแล้ว
ไหนพ่อเราดิ
ลองดิ
โอ้โหจมไปดูป่องขนาดนี้
พ่อเราดิ
ไม่แล้วเป่าลมออกทำไม
แล้วจะเป่าออกทำไมเล่า
เป่าลมออกทำไม
แล้วก็หายใจ
ไม่เขาต้องหายใจแล้วเก็บลมไว้เอาใหม่ดิ
ลองประดาวคว่ำได้ไหม
หายใจแล้วเก็บลมไว้ แล้วจะเป่าทำไมวะ แล้วตายคนแรกอะว่า
เป่าทำไมอ่ะ
ไปป้าทำได้ไหมเอา อันนี้ก็หายใจไว้นั่นดิ ฮะ
ให้ทำงานขึ้น ให้งานขึ้น
ฮะ
ถ้าจมน้ำน่ะให้หงายเอาให้หายใจออกไม่ใช่เหรอ ลองทำดิ
อันนี้ ลูกแม่นีลอยน้ำ นี่ เฮ้ยแอปแบลเหรอ
เฮ้เลย
ไอเด็กเหี้ย
เอาแต่เต็มที่เลยเต็มที่
ไม่สมมุติว่าทุกคนกำลังจมน้ำอยู่อะเราไปเรือด้วยกันอย่างเงี้ยแล้วทุกคนกำลังประดาวหงายกันอยู่อะแล้วอีนี่จมน้ำด้วยอะไปแล้วไปแล้ว ไหนลองดิลองดิ ทุกคนดูสังเกตดีๆที่กระโปรงเปิดไข่เจ้า
กดติดตามเลยช่อง Parkmalody กดช่องนี้ แล้วคุณจะไม่เสียใจ กดกระดิ่งกดไลค์ก่อนสมัครสมาชิกไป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 